สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับ หวยลาวนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในแนวทางนะครับของในวันนี้นะครับแล้วก็งวดที่แล้วนะครับสูตรเลขวิ่งก็เข้านะครับสำหรับในที่ในสูตรเลขวิ่งนะครับสำหรับในงวดนี้สูตรเลขวิ่งจะได้นะครับในที่ในเลขไหนนะงวดที่แล้วก็วิ่งหนึ่งเนาะอ่าให้หนึ่งไปช่วงหลังๆนี่ก็ก็มีมาหนึ่งนะฮะเนาะงวดที่แล้วให้ศูนย์ไปศูนย์ไม่มาศูนย์มางวดนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรสามตัวด้วยนะครับสูตรสามตัวเนาะครั้งก่อนก็เข้าหกสี่สี่หกนะรอบนี้ไม่มีเลยนะครับเนาะมีแค่ในเด่นสอง สองก็ไปข้างหน้าเลยนะครับอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูในสองสูตรนี้นะครับเนาะหรือถ้าท่านไหนว่าไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนนะครับก็รอในชุดสรุปนะฮะชุดสรุปงวดงวดที่แล้วนะครับวันวันศุกร์ก็หลุดไปนะครับเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปนะครับเนาะอ่ะในงวดนี้นะครับมาดูกันแล้วกันนะครับเนาะก็ขอให้กลับเข้ามาแล้วกันนะครับมาดูสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกันก่อนนะครับ ก็ถือว่าเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวก็นำผลหกตัวนะครับก็จะเป็นที่ในสอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับสอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับก็จะนะครับนำในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคูณที่ห้านะครับหลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับแล้วก็ หลักพันนะครับคูณสองหลักร้อยคูณเก้านะครับ สอง ห้าเป็นสิบนะครับสาม สองเป็นหกเนาะเก้า เก้าเป็นแปด สิบเอ็ดนะครับก็จับบวกกันนะก็จะได้เจ็ดนะครับนะหรือว่าจะได้หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์อีกนะครับรอบนี้ก็จะได้ในที่ในเจ็ดนะครับสำหรับในเลขวิ่งตัวเดียวอ่า เจ็ดนะครับในงวดของ วันที่นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ายี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ให้เจ็ดนะนะครับมันลอยกระทงนะเออหรือว่าจะออกเกี่ยวกับลอยกระทงเนี่ยนะครับก็ขอให้เข้าอีกแล้วการหนึ่งนะ อืมนี่แหละ ถ้าเจ็ดไม่มาก็เป็นหกหรือแปดนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรสามตัวนะในสูตรสามตัว สูตรสามตัว ก็ผลออกนะครับก็จะเป็นในที่ในสองศูนย์ สามเก้าหนึ่งศูนย์เนาะเสียดายนะครับในชุดสรุปให้ไปสองศูนย์นี่ไปออกข้างหน้านะครับเนาะอ่ะก็มาดูในสูตรสามตัวนะครับสูตรสามตัวนี่ หาในหลักร้อยเนาะนะครับเอาผลมาในงวดที่แล้วก่อนนะครับสอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับอ่ะแล้วก็จะนำนะครับหาในหลักร้อยกันก่อนเรานำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้าหลักพันนะฮะคูณด้วยเลขคงที่สองหลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับเนาะ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสาม สองเป็นนะครับสาม สองเป็น หกเนาะอ่า นะครับศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ จับบวกกันก็จะเป็นในที่ในหกนะในหลักร้อยในหลักสิบนะฮะหลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักสิบจะคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับหนึ่ง สองได้สองอ่ะก็ได้สองอีกแล้วนะครับงวดที่แล้วก็ได้สอง อ่างวดที่แล้วอ่ะสองงวดนี้ก็เป็นสองนะฮะต่อไปนะครับในหลักหน่วยหลักหน่วยในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับหลักสิบคูณด้วยเลขคงที่สอง สาม สามเป็นเก้านะครับหนึ่ง สองได้สองนะจับบวกกันเก้าบวกกับสองนะครับเป็นสิบเอ็ด เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสองนะฮะ ก็จะได้แล้วนะครับเนาะในหลักร้อยนี่ก็จะเป็นในที่ในหก หลักร้อยเป็นหกนะครับ ร้อยเป็นหกหลักสิบเป็นสองนะครับหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในหนึ่งกับสอง นะครับก็จับสามตัวได้หก สอง หนึ่งนะฮะหก สอง หนึ่ง หก สอง สองนะครับอ่าก็ลองนำไปตัดซื้อสองตัวด้วยนะครับเนาะหรือจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับก็ถ้าดูแล้วนะครับทั้งในสองสูตรเนี้ยนะครับก็อ่ะ ก็มีใกล้เคียงอยู่เนาะเนี่ย ถ้าสูตรเนี้ยนะครับถ้าเจ็ดไม่มามันก็อาจจะเป็นหกหรือแปดนะถ้าหกกับแปดอ่ะก็มีหกในสูตรนี้นะครับหรือเน้นหก สอง หก หนึ่ง นะครับก็ได้นะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเท่าที่ดูงวดที่แล้วแล้วตรงนี้ให้สี่ ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอืมก็ไม่มี ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะนะครับนี่แหละ ก็ในสูตรนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วนะครับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะถ้าย้อนไปดูในงวดที่ให้เจ็ดมานะครับ ให้เจ็ดมาล่าสุดนี่ก็ไม่ได้มาเจ็ดนะครับเนี่ยไปเป็นแปดนะครับ หรือว่าจะลองเอางวดนี้นะครับไปสลับนะครับเนี่ย อาจงวดล่าสุดอาจจะออกในที่ในหนึ่งแปดหรือหนึ่งสองนะฮะหรือนี่แหละแปดแปดหรือสองแปดเนี่ย นะหรือสองหนึ่งเนี่ย มันอาจจะออกเหมือนกันกับในงวดที่ให้เจ็ดก็ได้นะครับ อ่ามันก็มีหลายๆงวดนะครับที่เลขวิ่งให้เหมือนกันเนี่ยมันก็มาออกคล้ายๆกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับเนาะ อ่าอย่างเช่น นี่อย่างเช่นในงวดนี้เนี่ยเนี่ย ให้มาศูนย์เนี่ยให้มาศูนย์ก็มาศูนย์แปดแปดศูนย์คล้ายๆกันนะครับ เนี่ย ก็ลองดูนะครับเผื่อให้วิ่งเจ็ดมานะครับเผื่อมันจะมาออกคล้ายๆกันกับในงวดนี้นะครับ อ่ะ ก็คนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนะครับก็สองสูตรนี้นะครับเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับสูตรสามตัวก็จะกลับเข้ามาได้หรือเปล่านะครับเราสลับในสูตรสามตัวนะครับช่วงนี้ก็ เด่นสองตัวเนี่ยข้างหลังตัวเนี้ยไม่ค่อยเข้าเลยนะครับเนาะ เนี่ยเด่นสองตัวเนี่ย ไม่ค่อยเข้าเลยนะครับสี่งวดเนี่ยสี่งวดเนี่ยเข้าแค่งวดเดียวเองนะครับเนาะ อืมนะฮะอ๋ออันนี้เข้าอยู่เออ สี่งวดเข้าแค่งวดเดียวเองนะครับสลับเข้าอ่ะงวดที่แล้วหลุด วันนี้ก็น่าจะเข้านะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วหลุดนะ สองตัวเด่นเนี่ยก็ เด่นเด่นหนึ่งเด่นสองแล้วกันนะครับเนาะอ่าติดหนึ่งติดสองนะครับถ้าติดหนึ่งติดสองก็มีในงวดที่ให้เจ็ดมาเหมือนกันนะครับคืองวดนี้เนี่ย เนี่ยอาจจะติดหนึ่งติดสองไว้นะครับเนี่ยสอง สองเท่าไหร่สองแปดแปดสองเนี่ยหรือสองหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับหรืออาจจะเป็นหนึ่งแปดเนี่ยลองดูแล้วกันหนึ่งกับสองมีอยู่แค่นี้เอง นะครับอืมอ่าในงวดนี้ออกหนึ่งแปดสองแปด หกตัวออกอะไรเนี่ย หนึ่งแปดสองแปดอ่ะห้าสี่ ห้าสี่อ่าเนี่ยก็อาจจะติดเน้นเน้นหนึ่งกับสองไว้นะครับเน้นหนึ่งกับสองไว้นะครับนะไปจับหนึ่งแปดหนึ่งสองหรือหนึ่งสี่หรือหนึ่งห้านะครับเนาะ หรือเน้นสองนะครับสองแปดนะครับสองหนึ่งสองสี่สองห้าเนี่ย นะใครชอบหนึ่งกับสองก็เราลองอาจจะลองลองจับไปแค่นี้ก็ได้นะครับเนาะหรือจะรอในชุดสรุปนะครับเนาะในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ